นะครับ วันนี้เราจะมี รถขนเหมียวมากันนะครับ รีวิวรถขนเหมียวกัน อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟนะครับ ยูนิเซฟ for Every Child ช่วยทางด้าน อาหารนะครับ ยารักษาโรคแล้วก็เครื่องนุ่งห่มแล้วก็การศึกษานะครับ แล้วก็ความปลอดภัยของเด็กๆนะครับ ยูนิเซฟ Donation UNICEF for Every Child ชาวไทยเรานะครับสำหรับประเทศไทยทำบุญได้ที่ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีธนาคาร กสิกรไทยและธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ในสาขาบางลำพูสาขาสำนักงานกพนะครับ เป็น mobile banking ครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้เนาะ หรือถ้าเกิดอยากจะคุยกับท่านเจ้าหน้าที่ก็ UNICEF Donation สแกน ไลน์ Official นี่ไปเลยนะครับ นี่หรือจะบริจาคผ่าน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้ เดี๋ยวผมต้องไปทำบริจาคก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าก็จะถึงเวลาบริจาคแล้วนะฮะ จะได้ร่วมกันช่วยเหลือคนทั้งโลกนะครับ โอเค วันนี้เราจะมา รีวิวรถยามาโตะกันนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ รู้แต่เป็นรถขนของนะครับ ของยามาโตะเนาะ ตัวรถเขาเขียนว่ายามาโตะนะ ประตูเปิดได้นะ ประตูเปิดได้ ประตูท้ายก็เปิดได้ เป็นรถขนของนะฮะ รถส่งของนี่แหละ ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงรถเคอรี่นะ รถเคอรี่ รถขนของนี่แหละเนาะ ก็ประตูท้ายเปิดได้นะ แล้วก็เป็นที่เก็บของ เขามีซิงค์ล้างมือได้เพิ่งเคยเห็น แปลกมาก โก้ สัญลักษณ์อุ้มเหมียวนี่ในเมืองไทยก็มีนะ ในประเทศไทยเราก็มี สัญลักษณ์อุ้มเหมียว คุณแม่ส่งลูก อืม ยามาโตะ เรามาส่องภายในรถกันดีกว่านะครับ จะได้ไม่ซ้ำ แท้แดง เห็นที่ล้างมือไหม มีที่ล้างมือด้วยนะไม่น่าเชื่อ สุดยอดเลย อันนี้ก็เป็นห้องคอนโซลนะครับ ห้อง cockpit ห้องสำหรับ driver หรือว่าคนพลขับ ห้องสำหรับท่านผู้ที่ขับนะครับ ก็คือ driver นะฮะ ก็มี driver seat ที่นั่งท่านผู้ที่ขับพลขับ หรือท่านผู้ที่ขับนะฮะ ก็เป็นเก้าอี้ยาวเลยเนาะ นี่เป็นพวงมาลัยนะฮะ เพียงแต่ว่าเขาดีไซน์มาเป็นอย่างนี้เนาะ สัญสัญลักษณ์น้องเหมียวครับลูกนะฮะ หมายถึงความห่วงใยนะครับ หมายการดูแลที่ดีของสินค้าหรือพัสดุที่ส่งนะฮะ เป็นสัญลักษณ์ที่ดี หมายถึงว่าดูแลพัสดุที่ส่งดีฮะ ไม่ทำให้พังว่างั้น ประมาณว่าดูแลเหมือนกับคุณแม่ดูแลคุณลูกเลยนะฮะ ดูแลดี นะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นรถ ของบริษัทขนส่งสินค้านะฮะ อะไรเอ็กเพรสนี่แหละจำไม่ได้แล้วล่ะ ก็เคยมามาเหมือนกันนะฮะ แต่เขาไม่เขาไม่ระบุนะว่าเป็นชื่อบริษัทอะไรเขาเขียนแค่ว่าเขามาส่งเฉยๆประมาณนี้ฮะ แต่ว่าไม่ไม่มีชื่อบริษัทแมวเหมียว แต่รู้เป็นรถของแมวเหมียว อาจจะรับจ้างส่งมากกว่า คันนี้เป็นรถส่งของภายในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ถ้ามาในกทมเนี่ย ถ้าเป็นในเมืองไทยนี่จะเป็นสีเงินเงิน รถเขาจะเป็นสีขาวๆเงินเงินนะฮะ นี่คือในประเทศญี่ปุ่น บริษัทรับขนส่งนะครับ แมวเหมียว โอเค ทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นรถขนส่งแมวเหมียวนะครับ ดูแลท่านดี ดูแลสินค้าท่านดี ประดุจน้องแมว ดูแลลูก พัมพัมจบแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาชมกัน หวังว่าคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ